พาทุกคนมาชมคลิปวิดีโอคลิปนี้นะทุกคนจากช่องของน้องขุยอันนะทุกคนเป็นคลิปวิดีโอที่ FC ทานตะวันและด้อมทานตะวันรอคอย ว่าน้องขุยอันกลับเมืองจีนแล้วเมื่อไหร่จะอัพวิดีโอลงช่องสักทีและวันนี้ก็ได้อัพลงแล้วนะทุกคนก็เป็นคลิปวิดีโอรวมๆนะน้องขุยอันลงไว้ในคลิปเดียว ก็มาดูคอมเมนต์ของเพื่อนๆกันนะทุกคนหลังจากที่น้องขุยอันอัพวิดีโอลง 2 ชั่วโมงคอมเมนต์ของเพื่อนๆก็ประมาณ 1,600 กว่าๆนะคอมเมนต์นี้ก็บอกว่ารีบๆกลับมาได้แล้วนะครับคิดถึงช่วงนี้นอนเร็วทุกวันเลย คอมเมนต์ของเพื่อนต่อมาเลยนะทุกคนคอมเมนต์นี้ก็บอกว่า7 ปีแล้วนะเมื่อไหร่จะกลับไทย และคอมเมนต์ตอบกลับเมื่อสักครู่ก็บอกว่านานเกินและคอมเมนต์ตอบกลับอีกคอมเมนต์หนึ่งก็บอกว่าฮ่าฮ่าฮ่ามันนานขนาดนั้นเชียว มาดูคอมเมนต์ของเพื่อนๆอีกคอมเมนต์นี้ก็บอกว่ารอมานานแล้วในที่สุดก็อัพสักทีคอมเมนต์ตอบกลับเมื่อสักครู่ก็บอกว่าใช่สักทีรอนานแล้วมาต่อด้วยคอมเมนต์นี้ของเพื่อนๆนะทุกคนคอมเมนต์นี้ก็บอกว่าได้ดูได้เห็นแล้วก็มีความสุขครับคิดถึงนะครับอากาศน่าจะหนาวดูแลสุขภาพนะครับและมาต่อด้วยเมนต์นี้เลยนะทุกคนเมนต์นี้ก็บอกว่าคิดถึงรีบกลับบ้านของเรานะคะครอบครัวทานตะวันยังรอคุณอยู่และก็มาต่อคอมเมนต์นี้เลยนะทุกคนคอมเมนต์นี้ก็บอกว่าหวานซ่อนเปรี้ยวหน้าเราครบทุกรสคิดถึงจ้าและเมนต์ตอบกลับเมื่อสักครู่ก็บอกว่าไม่เกินจริงของแท้อีกคอมเมนต์หนึ่งที่ตอบกลับก็บอกว่าครบอ่อนโยนอ่อนแอ strong สวยน่ารัก ก็มาต่ออีกสักคอมเมนต์นะทุกคนคอมเมนต์นี้ก็บอกว่ายำรวมมาทั้งอัลบั้มเลยทีเดียว คอมเมนต์ของเพื่อนๆก็มีเยอะแยะนะทุกคนก็ขออภัยที่บางคอมเมนต์ไม่ได้อ่านกันนะทุกคนบางภาพที่น้องอัปโหลดก็จะเป็นภาพเก่าก็มีนะทุกคน